สวัสดีแม่เอาบางปนกรุบกรุบเนี่ยจ้าไงได้ไงเจียบเรียนอไงเจียบเรียนเบิร์พันกบัน มาเบิร์เรียนตามปกติเด้อจ้าไงในยูสปุตละอละอเด้อจ้ามาโอยเมเมนะจ้าบองบองบันจุยมือเด้อจ้าไงในก็สปุต ละอละอเด้อจ้า จ้าสวัสดีพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้นะคะมาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะพี่จ๋าแม่จ๋าวันนี้จะนำผ้าไหมนะคะราคาเบาๆงานสามตะกอนะคะสวยๆนะคะมาให้คุณลูกค้านะคะได้ติดตามด้วยจ้ามาชมเลยจ้า มาชมเป็นผืนแรกนะคะคุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้ขวัญแนะนำนะคะเป็นผืนที่หนึ่งนะคะคุณลูกค้า เป็นลายกระแสปีนะคะคุณลูกค้าจ๋า เดี๋ยวนะเดี๋ยวกางให้ดูนะคะ เป็นลายกระแสปีนะคะคุณลูกค้าจ๋าออกเป็นโทนสีแดงเม็ดมะขามนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะขวัญนำเสนอ ให้คุณลูกค้านะคะได้ติดตามนะจ๊ะ คุณลูกค้าขาสวยมากเลยนะคะเวลานุ่งนะคะเทียบไปสวยมากนะคะ ผ้านะคะเป็นเหมือนผ้ามีชีวิตนะคะคุณลูกค้า เวลาเทียบเวลากางนะคะจะสวยมากนะคะโดดเด่นมากมายนะคะผืนนี้ขวัญนำเสนอ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจนะจ๊ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า จะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะขวัญนำเสนอนะในราคาเบาๆจ้าคุณลูกค้าขา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะคุณลูกค้าจ๋า ขวัญให้คุณลูกค้าชมนะคะ ผ้าเนื้อแน่นเนื้อสวยนะคะขอบอก วันนี้นะคะนำเสนอผ้าไหมลายสวยๆนะคะ สวยมาอีกแล้ว จ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะเป็นผืนที่หนึ่งขวัญให้ราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้า จ้า วันนี้นะคะนำเสนอผ้างานสามตะกอนะจ๊ะผ้าไหมสวยๆเลยนะคะขวัญวางแล้วนะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นที่ขวัญจะนำเสนอนะคะจ้ะมาชมผืนที่สองนะคะคุณลูกค้า ผืนที่สองนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะผืนนี้นะจ๊ะจะเป็นลายระยะกษัตริย์นะคะคุณลูกค้าจ๋า ลายระยะกษัตริย์นะคะเป็นผืนที่สองผืนนี้ออกเป็นโทนสี ออก โทนออกเหลืองส้มๆนะคะคุณลูกค้าจ๋า นี่ประมาณนี้เลยสวยมากสีแบบ แบบ ยังไงเนาะ แบบสีสวยน่ะ สวยแล้วเวลานุ่งจะเป็นออกเรียบๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะสวยแบบสวยแพงอ่ะพี่ ค่ะ ผ้าลายประมาณนี้นะคะเวลาคุณลูกค้าคะเวลานุ่งนะคะจะดู สวยแพงนะคะดูเรียบๆนะคะแต่สวยนะคะแพง สวยแบบไหนสวยแพง <laughs> ก็สวยแบบนี้แหละ <laughs> ที่สวย สวยแพงสวยแบบนี้นะคะ จาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะเป็นผืนที่สองนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญนำเสนอนะคะให้คุณลูกค้านะคะในราคาเบาๆจ้า เป็นงานสามตะกอนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นลายระยะกษัตริย์นะคะ ลายระยะกษัตริย์นะขวัญให้ดูนะคะสวยมากนะคะ เหมาะแก่การเลือกไปนุ่งไปสวมไปใส่นะคะ จ้ามาชมต่อนะคะเดี๋ยวขวัญ ขวัญพับก่อนเนาะ ผ้าไหมวันนี้สวยๆทุกผืนเลยจ้าขวัญหยิบไม่เยอะนะขอบอก เป็นผืนที่สองนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทผืนนี้ลายระยะกษัตริย์นะคะคุณลูกค้าจ๋าสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทรค่ะศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะคุณลูกค้า จ้ะมาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋า มาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าผืนนี้สวยมากสวยหวานนะคะหวานแหววเรียบเรียบนะคะผืนนี้นะจ๊ะจะเป็นลาย นพเก้านะคะคุณลูกค้า ออกเป็นโทนสีแบบสีกะปินะคะคุณลูกค้าจ๋าออก ชมพูชมพูกะปินะคะคุณลูกค้าจะประมาณนี้สวยมากนะคะสีแบบ สวยแพงนะคะคุณลูกค้าจ๋า ผ้าราคาเบาๆนะคะแต่ว่าเวลาเรานุ่งน่ะแพงนะคะขอบอก มันเทียบให้ชมนะคะคุณลูกค้าจ๋า ไม่ต้องรวยก็แพงได้นะคะคุณลูกค้าจ๋าไม่ต้องรวยก็ดูแพงได้นะคะแค่ นะคะแค่เราใส่ชุดใส่ใส่ผ้าไหมนะคะก็จะทำให้เราดูแพงขึ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยงามมากมายเลยจ้าบรรยายไม่ถูกขวัญนำเสนอนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะได้ติดตามผืนนี้เป็นผืนที่สามนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทผืนนี้เป็นงานสามตะกอทอมือนะคะคุณลูกค้า สนใจนะจ๊ะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้าจ้าสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นผืนนี้สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะ เป็นลายนพเก้านะคะสวยหวานนะคะออกเป็นโทนสีกะปินะคะคุณลูกค้าจ๋า สีกะปิ งานสวยนะคะนุ่งและสวยมากมายเลยนะคะขอบอก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเป็นผืนที่สามนะจ๊ะ คุณพี่ๆจ๋าคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะสวยมากเลยนะคะปันนำเสนอให้คุณลูกค้านะคะในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญได้เลยจ้าเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะวันนี้นำเสนอราคาเบาๆให้คุณลูกค้าได้ติดตามชมเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้าจ๋า พื้นที่สามนะคะขวัญวางก่อนนะคะ จ๋ามาชมพื้นต่อไปนะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะพื้นนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นพื้นที่สี่นะจ๊ะ เป็นพื้นที่สี่จ้าลูกค้าจ๋าพื้นนี้นะคะจะเป็นลายนาคีนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าที่ชอบลายประมาณนี้นะคะลายนาคีที่สวยมากนะคะขอบอกเลยนะคะเวลานุ่งขับผิวมากๆนะจ๊ะ อยากให้คุณลูกค้านะจ๊ะได้ไปครอบไปครองนะคะผ้าไหมงานสามตะกอขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะผืนนี้ขวัญให้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะสนใจนะจ๊ะโทรหาขวัญได้เลยจ้าเบอร์โทรนะจ๊ะศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกงานสวยราคาเบานะจ๊ะพี่จ๋าแม่จ๋าขวัญให้ราคาเบาๆนะจ๊ะสนใจก็โทรหาขวัญได้เลยนะคะวันนี้นะคะนำเสนอผ้างานสามตะกอทอมือนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ขนาดผ้าของขวัญนะคะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองจ้า สวยงามมากมายนะจ๊ะบรรยายไม่ถูกเลยจ้าขวัญวางแล้วนะคะผืนนี้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่สี่ขวัญให้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ งานสวยผ้าไหมสวยนะคะนุ่งแล้วก็สวยนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า นะคะโทรสอบถามขวัญได้เลยนะคะ นะคะลายนี้สวยมากนะคะเวลานุ่งขับผิวมากออกเป็นโทนสีเขียวมีเขียวมีเหลืองมีแดงสลับลายกันนะคะร้อยสีพันลายนะคะผ้าไหมสุรินทร์นะจ๊ะคุณลูกค้าขวัญนำเสนอต่อเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า จ้ะมาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ลายสวยเหมือนกันนะคะคุณลูกค้างานโดดเด่นผ้าเนื้อแน่นเนื้อสวยจ้า เป็นลายนอนท้องนะคะผืนนี้เป็นลายนอนท้องนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นผ้าผืนนี้สวยนะคะสวยจริงนะคะเวลา เวลา กางจะสวยมากๆเลยนะคะ ความโดดเด่นของผ้านะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญให้ราคาที่คุณลูกค้า ต้องการเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญอยากแนะนำนะคะผ้าไหมของขวัญนะคะขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองนะคะริมผ้าจะสวยมากๆนะคะคุณลูกค้า ขวัญให้ดูริมนะคะทุกผืนที่ขวัญนำเสนอริมผ้าจะสวยมากๆนะคะขอบอกนะคะเพราะว่าการทอนะคะการทอของช่างทอก็ทอแบบประณีตมากนะคะเพราะว่าบางทีนะคะที่ที่ ที่ที่บอกว่าเออทำไมเขาขายถูกอันนี้ขวัญก็ของขวัญนะคะเป็นงานมาตรฐานนะคะงานมาตรฐานหนึ่ง ถึง หนึ่งคูณสองเลยนะคะคุณลูกค้าอันนี้พูดตะกุตะกะนิดนึง <laughs> จ้ะแต่ก็การนำเสนอของขวัญอาจจะรวบรัดกระทัดรัดนะคะไม่ได้พูดเยอะนะคะคุณลูกค้า ค่ะคุณลูกค้าที่เคยรับผ้าขวัญไปแล้วก็จะดูขนาดผ้านะคะขนาดผ้าจะสวยนะคะคุณลูกค้า คือหนึ่งคูณสองนะคะผ้าไหมงานสามตะกอทอมือนะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะถ้าปลายทางมีบวกเพิ่มนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าใส่กับเสื้อสีเขียวได้สีแดงได้สี ฟ้าได้นะคะคุณลูกค้าจ๋า เนี่ยเข้ากันเลยนะคะขวัญใส่เสื้อสีเขียวนะคะมาวันนี้เขียวเหนียวซับนะคะ ไม่รู้จะเหนียวไปถึงไหนเนี่ยไม่เคยเหนียวเลย <laughs> ซับไม่มีจะเหนียว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋างานสวยนะคะสปวดละออนะละออละออนะไงใน ค่ะผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สี่นะคะงานสวยๆนะจ๊ะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเป็นผืนที่สี่นะจ๊ะขวัญให้ชมนะคะในราคาเบาๆจ้าคุณลูกค้าจ๋า จ้าขวัญวางแล้วนะคะคุณลูกค้านำเสนอนะจ๊ะในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้านะคะจับต้องได้จ้า มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นผืนนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นผืนที่ห้านะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นผืนที่ห้านะคะ ลายสวยนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้อู้สวยมากอ่ะผืนจริงสวยนะคะขอบอก ออกเป็นโทนสีชมพูนะคะออกเป็นโทนสีชมพูอมม่วงนิดหนึ่งนะคะคุณลูกค้าจ๋าแต่ดูถ้าดูแบบนี้มันเหมือนแบบว่ามันเป็นเหมือนสามมิติเนาะมันมีมีม่วงมีแดงและมีชมพูอ่ะ คือการทอนะคะคุณลูกค้าจ๋าการทอริมเขาจะสวยนะคะคุณลูกค้าเวลาดูผ้านะคะให้ดูที่ริมนะคะคุณลูกค้าจ๋า ริมจะสวยมาก อย่าดูแต่ลายผ้านะคะคุณลูกค้าจ๋าอย่าดูแต่ลายผ้านะคะดูการทอด้วยดูผ้าว่าเนื้อแน่นไหม นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ขวัญ ราคาผ้านะคะผืนนี้เนื้อแน่นมากเป็นผืนที่ห้านะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่ห้าขวัญให้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญได้เลยจ้าเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นผืนนี้นะจ๊ะเป็นผืนที่ห้านะจ๊ะขวัญวางแล้วนะคะ จ้า มาชมต่อนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า มาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าผืนนี้นะจ๊ะจะเป็นลายดำทองนะคะคุณลูกค้าจ๋าลายดำทองผืนนี้สวยมากๆนะคะ คุณลูกค้านะคะที่ยังไม่มีลายนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า ที่ยังไม่มีดำทองนะคะขวัญนำเสนอนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองผ้าผืนนี้นุ่ง ใส่กับเสื้อสีดำก็ได้นะคะคุณลูกค้าสีสีแดงก็ได้นะคะมันมันตัดกันนะคะคุณลูกค้าจ๋า นี่สวยมากมายเลยนะคะบรรยายไม่ถูก อยากบอกเลยนะคะว่าผ้าสวยทุกผืนนะจ๊ะ วันนี้มาเป็นนางแบบนะคะผ้าผืนนี้อยากขายอยากขาย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญให้ราคานะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทสนใจนะคะเบอร์โทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะราคาเบาๆจ้า นะคะ ผ้าไหมสวยมากๆนะคะขวัญให้ชมนะคะลายสวยมากๆจะจะเป็นลายปากกาตรอปนะคะจะเป็นลายไม่ใช่ปากกาตรอปนะคะจะเป็นลาย แบบเป็นเป็นดาวเรืองนะคะเป็นดาวเรืองนะคะ ลายสวยเลย จ้ะ สนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้าศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะ จ้ะมาชมต่อนะคะคุณลูกค้า จ้ามาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สวยเลยนะคะผืนนี้ออกเป็นโทนสีน้ำเงินนะจ๊ะ สีน้ำเงินผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยมากแม่สวยใจละลายเลยสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยจ้าเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะ ผืนนี้เขาเรียกเป็นแบบว่าเหมือนลายลายโซ่นะคะลายลายสวย เนี่ย สวยตัดตัดขอบสวยมากๆนะคะ เวลา เวลานุ่งนะคะเวลานุ่งสวยมาก ผ้าน่ะพับไว้ไม่สวยนะเขาบอก ถ้าเวลาเราเอามานุ่งนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะสวยมากสวยใจละลายสวยแบบบรรยายไม่ถูกเลย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญให้ราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้านะคะจับต้องได้นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ จ้ะหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าสนใจนะคะเบอร์โทรสอบถามขวัญมาได้นะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าขวัญวางแล้วนะคะผืนนี้นะจ๊ะคุณลูกค้า เอ๊ะขวัญลืมบอกผืนนี้ไปหรือเปล่า สีดำนะคะเป็นผืนที่หกนะคะคุณลูกค้า เป็นผืนที่หกนะ ผืนนี้นะคะสีน้ำเงินนี่เป็นผืนที่เจ็ดนะคะคุณลูกค้า สวยมาก ผืนนี้เป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะ จ้ะมาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋ามาชมต่อจ้า จ้ะ มาชมผืนที่แปดนะคะคุณลูกค้า ผืนที่แปดนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สวยมากแม่สวยใจละลายนะคะขอบอก อุ๊ย <laughs> ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่ เป็นผืนที่เจ็ดนะคะคุณลูกค้า สีดำเป็นผืนที่เจ็ดนะเดี๋ยวขวัญไม่หลงนะคะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวพอหยุดไลฟ์นะคะขวัญก็ จะ แพ็คเป็นเบอร์เบอร์ไว้นะคะคุณลูกค้าผืนนี้เป็นผืนที่เจ็ดนะคะ และมาผืนนี้เป็นผืนที่เก้านะเป็นผืนที่เก้านะจ๊ะ ยืนยันตัวตนได้นะคะ <laughs> จ้ะมา ผืนนี้เป็นผืนที่แปดนะคะยืนยันตัวตนได้ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นผืนที่แปดลายเนี่ยลายเป็นลายเออลายสวยเลยนะคะเป็นผืนที่แปดจ้ะมาชมเป็นผืนที่เก้านะคะผืนที่เก้านะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นร้อยดาวนะคะ พูดให้สับสน ผืนนี้เป็นผืนที่เก้านะคะคุณลูกค้าจ๋าอ่าบอกก่อนชี้แจงนิดนึงชี้แจงนิดนึงนะคะคุณลูกค้าคะ ฝันไม่หลงนะคะแต่ว่าเวลาการพูดอาจจะผิดตกบกพร่องไปบ้างนะคะคุณลูกค้าจ๋า เจ็ดแปดไม่หลงนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยวขวัญก็จะนั่งพับแล้วก็ติด เบอร์มันมีเบอร์อยู่แล้วเนาะมันไม่หลงแต่ความที่ว่าขวัญ จับมาแล้วก็การไลฟ์ของขวัญมันจะเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทำให้รู้สึกว่าพูดเบลอ <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะสมอง สั่งการช้า <laughs> ช้าตลอดเลย จ้ะ มาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ค่ะเป็นลายร้อยดาวนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นงานเชิงช้างร้อยดาวนะคะสวยเลย สวยงามมากมายนะจ๊ะบรรยายไม่ถูกนะคะคุณลูกค้าจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทผืนนี้เป็นผืนที่เก้านะคะเป็นผืนที่เก้านะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าสวยงามมากแม่สวยใจละลาย สวยแบบบรรยายไม่ถูกนะคะขอบอก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าจ๋าอยากขายอยากขาย อยากให้คุณลูกค้านะคะได้ผ้าไหมของขวัญไปครอบไปครองนะ นะคะวันนี้นะคะขวัญ ไม่เชื่อไหมว่า ไม่ไม่ยอมถอดชุดน่ะ วันวันนี้วันพระเนาะวันพระก็ไปทำบุญมาแต่ขวัญ เชื่อไหมว่าเราสามารถที่จะใส่ชุดผ้าไหมทั้งวันได้ ไม่ยอมไม่ยอมเปลี่ยนชุดเลยนะคะเพราะว่าขวัญก็นั่งอยู่ในในผ้านะคะอยู่ในบริบทของผ้า แล้วก็มานั่งคิดนู่นนี่นู่นนี่นั่นนะคะก็พับผ้าเพื่อที่จะ มารีวิวนะคะให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ จ้ะผืนนี้สวยงามมากแม่สวยใจละลายเลยจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผืนที่เก้านะจ๊ะ วันแนะนำไม่เยอะนะคะคุณลูกค้าจ๋าแนะนำไม่เยอะแนะนำ แบบเบาๆนะจ๊ะพี่จ๋าแม่จ๋าราคาเบาๆสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นวางแล้วนะคะเสียเวลานานแล้ว จ้ะมาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋ามาชมผืนนี้นะคะจะเป็นลายนางงามนะคะนางงามโทนสีม่วงนะคะคุณลูกค้าจ๋า นางงามสีม่วงนะคะคุณลูกค้า สวยมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกเลยจ้าขอบอก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะผืนนี้เป็นโทนสีม่วงนะคะ มีเชิงช้างนะคะคุณลูกค้าจ๋าเชิงช้างสวยมากๆนะคะคุณลูกค้าที่อยากได้เป็นโทนม่วงนะคะขอบอกเลยนะคะวันนี้ปันหยิบยกมานะคะในราคาเบาๆจ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสนใจนะคะเบอร์โทรหาขวัญได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะขนาดผ้านะจ๊ะงานสามตะกอขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะงานสวยๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าไหมสวยผืนนี้เป็นผืนที่สิบนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่สิบขวัญวางแล้วนะคะพูดเยอะ กลัวลูกค้าเบื่อ นะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะคุณลูกค้า อย่าเพิ่งเบื่อกันอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน นะคะขอนะคะขอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้ขวัญเรื่อยๆนะคะวันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ